อ่ะพ่อตามผมมาครับ
ขึ้นมา
ตามผมมา ผมอยู่นี่
ไหน
ผมอยู่นี่พ่ออย่าตีนะ
นี่พ่อแซงหน้าแล้ว
<laughs> ก็ผมพ่อตามมา
นาวาตามพ่อ
พ่อ นี่พ่อจะไม่ซื้อหาคิก่อ
ไหนโอ้
ยิงธนูใส่เลยนี่
ไหนฮากิอยู่ไหนโอ้ อยู่ไหน
นี่พ่อลงมาทางนี้สิ
อะไรเดี๋ยวให้ขึ้นให้ลงอะไรของนาวาเนี่ย
เอาก็พ่อขึ้นนี่กระโดดอยู่กระโดดอยู่เนี่ย
ไหนลงทางไหนอีก
จิงพุเรียกก็แล้วกัน
ไหนเนี่ยกระโดดกระโดด เอ้ยนี่เหรอ ไม่ใช่นี่นาวามั่ว
อยู่นี่ นี่กว่าพ่อจะนี่ในถ้ำนี้ครับพ่อในถ้ำนี้ในถ้ำนี้
เข้าถ้ำยังไงต่อ
นี่แล้วพ่อมาคุยกับ คนนี้ครับพ่อ คุย
เดี๋ยวคุยรู้เรื่องไหมแล้วกดอันไหน
พ่อกดอันนี้นี่พ่อกดคำที่สองก็เรียนรู้ครับแค่นี้แหละพ่อมีฮาคิก่อแล้วครับ พ่อ อ่ะแล้วนี่พ่อกดใช้ได้แล้ว พ่อขาพ่อจะเปลี่ยนเป็นสีดำ
ไหน
นี่ครับนี่แล้วพ่อลองกดตรงนี้อีกที
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
อ่ะแล้วพ่อตามผมมาเลยครับไปกันต่อครับ
และขาสีดำแล้วพิเศษยังไงไม่ทราบ
คือมันจะ damage แรงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนิดนึงครับ
เอา สรุปจะไปทางไหนเนี่ย
ก็ ผมมาเก็บกล่องสมบัติเฉยๆครับ เมื่อกี้ ปึ๊บโอเคแล้ว
แล้วไปไงต่อ แล้วทำไมไม่ตีพวกเนี้ย
พ่อนี่ ไม่ต้องตีครับพ่ออันนี้ไม่ใช่เกาะที่พ่อมันไม่ใช่เกาะที่พ่อต้องฟาร์มครับ
เพราะว่าอะไร แล้วรู้ได้ไงว่าก่อนไหนเราจะฟาร์ม
ผมรู้ครับเพราะผมเคยผมเวล 1,000แล้วเนี่ย
เฮ้ยกระโดดไม่เคยตรงเรือสักที นะวะ
กระโดด ตาย
ไอ้ไฟบอกแล้วเอาเรือใกล้ๆเนี่ย
ไม่จอดใกล้ๆกันแล้วกัน ว้ายเรือติดเรือติดเรือติด
จะเรือไปไกลทำไมเนี่ย กระโดดลง
แป๊บนึงครับบอกแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำมา กระโดดลงเรือไม่เคยได้เลย ก็แค่เนี้ย
พ่อเดินไปข้างหน้าหน่อย
จะลงเรือ
นั่นก็ เกือบล่วงแล้วครับพ่อ ตอนนี้เราก็ต้องไปกันต่อที่
เอาเรือมาใกล้ๆได้ก็ไม่เอามา
เรือคุก อย่าแกล้งพ่อ อย่าแกล้งพ่อเฉยๆครับ
ไปเร็วๆ
ผมก็มังซิ่งอยู่ซิ่งครับแต่ลมมันแรงน้ำมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับหมุนหมุน
เอาเรือมันลอยนี่เราดูใต้ท้องเรือได้ด้วยเนี่ย
ใช่ครับบอกเรือมันลอย
เอ้าจมน้ำโอ้ตกใจหมด
ใช่เพราะว่ามันแค่มันอยู่ใกล้เกาะแล้วชน
นาวาขับเป็นไหมเนี่ย
เป็น ครับเป็นครับอ่ะพ่อตามมาเลย พ่อแต่เดี๋ยวตัวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมตีให้พ่อก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวพ่อจะตายก่อน
รู้ได้ไง
ผมรู้ครับพ่อมา
เอาตีเร็วๆสิ
กดรับ quest ตรงนี้กดรับ quest ตรงนี้
ทำไมต้องรับ quest ตลอดเลย
เพราะว่าพ่อกดคำข้างบนครับเอ้ยไม่ใช่
Wording
อันนี้พ่อยังรับไม่ได้อันนี้เป็นบอส ยืนยันไม่ได้พ่อตามมาก่อนผิดที่ครับขอโทษ
อะไรของนาวาเนี่ยเอ้ย
ผิดที่ลืม
เอา
ตามมา แม่พ่อกล้าสู้กับผมไหม
ทำเป็นพูดดี
อ้าวกล้าพ่อรับ quest ตรงนี้ตรงที่มันเป็นสีเหลืองๆแปลว่าคือที่รับ quest ครับ กดรับอย่าง ตรงน้ำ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 
แล้วไงต่อ
อ่ะแล้วเดี๋ยวผมดูกันตัวไหนอ๋อ190เนี่ยพ่อต้องฆ่ากี่ตัวคะอ๋อ8ตัวโอเค ได้เลยพ่ออย่าไปสู้กับบอสอย่าไปสู้กับบอส
อันนี้บอสเหรอ
เออ
เนี่ยหน้าตาบอสเป็นอย่างนี้เหรอ
พ่ออย่าไปตี
วิ่งหนีแล้ว
ห
หนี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 
นีก่อนหนีก่อน พ่อมาเร็วๆก่อนที่เลือดมันจะเต็ม ก่อนที่เลือดมัน
ไหนมา
อย่าละพ่ออย่าท้าทาย
หนี มาได้จริงมาจริง ว้าจะตายเฮ้ย
เกือบโดนประตูแล้วพ่อ
อุ้ยพลังงานจะหมด
พ่ออย่า
เราพลังเต็มก่อน
พ่อ มาเร็วๆครับโอ้โห
อยู่ไหนแล้ว
พ่อก็ เนี่ยนะพ่อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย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 เห็นไหมเห็นไหม
มืดตึ๊บจะให้เลี้ยวตรงไหนเนี่ย
เห็นไหมผมมีแสงอยู่ผมพ่นแสงมา พ่อใช้ skill พ่อต้องใช้ skill
ยังไงต่อ
พ่ออีกตัวหนึ่ง
ไหนอะมืดตึ๊บมองไม่เห็นอะไรเลย
อยู่นี่เนี่ย แป๊บนึงพ่ออีก2ตัวแป๊บนึงนะครับ พ่ออย่าไปตีตัวนะมันตีพ่อเข้า
อ๋อมันตีพ่อเข้า
ครับ
แล้วจะให้พ่อทำอะไร
2 พ่อมันตีตัวที่ผมตีอยู่เนี่ย ใช้ skill หรือว่า
ไปกินไปดูอย่างเงี้ยเหรอ
แทนที่พ่อจะใช้ฮาคิครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าพ่อยิ่งใช้ฮาคิบ่อยมันจะยิ่งดีครับพ่อ
อ้าวก็ไม่บอกใครจะไปรู้ล่ะ
เอา
แล้วไงต่อแล้ว
นี่เดี๋ยวผมจัดการตัวพวกนี้อยู่ พยายามช่วยอยู่ครับพยายามช่วยอยู่
ให้เร็วให้ไว แล้วเราพ่อจะไปตีกับบอสแล้ว
พ่อผมฆ่าบอสได้นะครับพ่อ
ช่วงนี้ห้าว ช่วงนี้ห้าวเร็วเร็วเร็ว
จืดเอา ต่อย กลัวคุณต่อย อ่ะพ่อจัดการเลยตัวเนี้ย อีก2ตัวมานี่พ่อ
ตายตายตาย
หนี นะพ่อตายอะดิเขาว่าตายได้
อ้าว ทำไมตาย
ไม่ดูเลือดเลย
เอาทำไมตายอ่ะ
ไปดูเอาก็บอกแล้วมันตีพ่อเข้า
อ้าว แล้วนี่ใครอ่ะว้ายบอสว้าย ว้ายตาย เอานึกว่าดาวา โอ
ผ้มใส่เสื้อ ผ้าด้านหลังสีชมพูแม่ผมเปลี่ยนผ้าด้านหลังก่อน
เนี่ย อ้าวมาอีกแล้ว
เปลี่ยนผ้าด้านหลังเป็นสีดำก็แล้วกัน
แล้วนาวาอยู่ไหนเนี่ย
ก็ไปทางซ้ายสิครับ พ่อไม่อ๋อพ่อทางซ้ายทางซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วไปทางซ้าย
ไหน ซ้าย ซ้ายไหน
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปทางซ้ายครับ
ไหน
อ้าวไม่ใช่ ขวาขวาซ้ายขวา ขวา ตรงตรงเอ้า
ไหน ช่องไหน
ทางขวาครับทางขวาแล้วตรงไปตรงไปตรงไปครับพ่อตรงมาตรงมาตรงมา
เออ ยังไงต่อซ้ายดิเหรอ ใช่ไหม
เออซ้ายเออแล้วก็เจอผมแล้วเนี่ย เอ้ยพ่ออย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อย
อ๋อแล้วใจเข้าไปทำไมเล่าหนีดิ
<laughs> ก็ตอนแรกเลขเคลื่อนมันน้อย
ได้ยัง
ยัง นี่กำลังได้
ได้ยังฮัลโหล
ใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้ว ทำซุปกี้อยู่โอเคเอาเลยเอาเลย
ไหนอ่ะไม่เห็นสักตัวเลย
นี่ ตึง เรียบร้อย
ตายยัง
พอกดอันนี้เลยครับเมนู
กดตรงไหน เมนู
ตรงคำว่าเมนู
แล้วก็
อัปเกรดเลยครับ
ได้ทุกตัวเลยเหรอ
ครับเพราะแค่พ่ออย่ากดทุกตัวครับเพราะว่า
อ้าว กดไปแล้ว
ก็ <laughs> บอกเลยว่าตัวไหนกดตรงที่ผมบอก
อ่ะก็ไม่บอก
พ่อมารับ quest ต่อครับ
ไปรับ quest อีกแล้ว
ครับเพราะว่า
แล้วจะออกทางไหนแล้วเนี่ย
เอานี่
ไหนทางออกอยู่ไหน
อ่ะผมยิงดาวให้ดู มันเพราะเห็นไหมเห็นแสงไหม
เออเนี่ยรับ quest เนี่ยเหรอ
ผมถือธนูผมถือธนู
กดรับ quest
อันด้านบนสุด โอเค
ยังไงต่อ
แล้วก็สอยพ่อ <laughs> แทนที่จะสอยมะม่วงมาสอยพ่อพ่ออย่าเพิ่งห้าวนะครับ อย่าเพิ่งห้าวนะโจรพวกนี้มันซ่า
เอาพ่นหนีไม่ได้อ่ะ โอ้ย
พ่อหนีก่อนพ่อหนีก่อนมันตามพ่อไม่ได้หรอกตรงนั้นน่ะเฮ้ยพ่ออย่าเพิ่งใช้ skill งั้นถ้าตรงนั้นพ่อจะจัดการพ่อจัดการไปเลยค่ะ
ออกมาสิแน่จริงออกมาสิออกมาแน่จริงออกมาออกมาออกมา ออกมาไม่ได้ขี้กระตือก อ้าวตายเลยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
พ่ออ่ะอีกสามตัวอีกสามตัว
อ้าวกระจอกเฮ้ยแน่จริงออกมาดิ
อ้าวก็ผมอุตส่าห์ทำงั้น
ไปล่อมันออกมาใหม่สนุก่
แม ให้ผมทำมันออกมาไหม
รอมันออกมา
แต่ว่าโดนสองตัวนี้พ่อต้องเข้ามาจัดการ
ไหนออกมาตามเข้ามา
เอ้ยพ่อ อย่ามันไปไกลไม่ได้ครับพ่อมันไปไกลไม่ได้เดี๋ยวมันจะวาร์ปกลับมาที่นี่อยู่ดี
เอาเหรอ
หนึ่งสอง เอา พ่อนี่พ่อไม่ได้คิว อ่ะ
ฮะ
นี่พ่อเดี๋ยวผมพาพวกมันไป
โอ้ยนี่เอามาพามา
<laughs> นี่ กำลังพามาครับ มาเร็วมาพ่อ อย่าซ่าอย่าซ่า
ทางออกทางออก
มานี่มานี่มานี่
ทางออกทางออกอยู่ไหน
ออกก่อนออกอยู่พ่ออยู่นี่กระโดดอยู่เนี่ย
เฮ้ยจะตาย
<laughs> เออพ่อจัดการเลยจัดการเลย
เฮ้ยเข้าไปทำไมเนี่ย
<laughs> ผมไปนู่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกระจอก
อ่ะครับบอกอ่ะครับ
เอื้อเอื้อตาย
เมื่อกี้
ตาย
โอเคมาอีกตัวสองตัว
ครบยัง
ยังมาพ่ออีกสองตัวเอามาให้เล่น
มา
เฮ้ยพ่อ หนวดขาวเกิดครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าหนวดขาว
ขอใช้ skill หน่อย อ๋อยังไม่ตายเว้ย
พ่อผมบอกว่า
เอา
skill 2ให้กดค้าง
ยังไม่ตายเหรอ
อ๋อพ่อมันตีพ่อไม่เข้าแล้วมันตีพ่อไม่เข้าแล้ว
เอายังไม่ตาย ทำไมตีพ่อไม่เข้าแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพ่อกดรับ quest ต่อเลยครับเดี๋ยวผมไป
อ่ะกดเพิ่มตัวไหน
อ่ะพ่อเอาพลังผลปีศาจพ่อรับ quest แล้วพ่อจัดการต่อเลยครับพ่อต้องดูเวลด้วยนะว่าเวล 1,000 แม่190ไหมครับ
ไหนอ่ะมันไม่ให้แล้ว
ผมจะ จัดการ
มัน
เดอะฟามิงโก้ก่อนเอาบอสตัวอื่นก่อน
ออกไม่ได้
มา
มันตีพ่อไม่เข้าแล้วใช่ไหม
เห็นไหมครับพ่อเอ้ยลืมดูเลยว่าบอสมันตีเข้านี่นะ
ตายฮ่าฮ่า
กระจอก บอสเองนั้นกระจอกนะเองสู้ผิดคนแล้วจ้า เพราะบอสก็สู้ผิดคนจริงครับ
โอ้โหกระเด็นไกลมากเลย
เป็นไงครับ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เอา เอ้ยใคร
อ้าวไม่โดนมันสักทีสักตัวเลย
ฮ่าฮ่า เมโลเม เอ้ยเดี๋ยวมีคนมาปล้นเรือผม
ได้ อ้าวมึงไม่ตาย
รีบรีบมานี่ก่อน
เอามึงไม่ตาย
ตึ๊ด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 ตึ๊
เอาไม่ตายอีกเฮ้ยนาวาพ่อตายนะยิงพ่อไม่เข้าเอาอันนี้บอส
ดตึ๊ดตึ๊ด
เอา
<laughs> มันถือสองดาบเหรอพ่อ ถ้ามันถือสองดาบมันคือบอสครับพ่อ
อะไรงงเลย
อะไรกันเนี่ย พ่อตามมาครับเนี่ยผมอยู่นี่อะ
ตามไปไหนต่อ
เนี่ยผมถือแสงให้อยู่ มีแสงสว่างให้อยู่
ไปไหนอะ
อ่ะพ่อตามลูกธนูผมไปนะ เห็นเนี่ย
ตามไปไหนเอ้า
เอ้าโอ้โหไม่รู้อีกพ่อเนี่ย ผมทำ damage น้อยๆให้ละ ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวตรงนี้ พ่อนี่ จัดการแล้วครับ
ต้องฆ่ากี่ตัวถึงจะได้ ถึงชนะเนี่ยนะวะ ต้องฆ่ายังไงถึงจะชนะ
พ่อเลยสี่ตัว
และนี่ใครมาอ่ะ แล้วคนข้างในคือใครอ่ะ
มานี่มา
คนที่มาตีกับเรานี่คือใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพ่อ
เขาตีเราตายปะ
ไม่ตายครับ พ่อจัดการเลย ผมช่วยพ่อผมไม่ได้ช่วยเขา
งั้นวันนี้เราลาก่อนแค่นี้แล้วกันครับทุกคนสรุปแล้วเราไม่ได้ดาบนะ เดี๋ยวค่อยให้นาวาพาไปหาดาบใหม่